สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP World Cup 2020 กันนะ เป็นการแข่งขันในระดับทีมชาตินะ ก็ตอนนี้เราเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันแล้วนะ ก็ลึกเข้าไปทุกทีนะ เกือบจะรู้แชมป์กันแล้วนะว่าเป็นใคร ก็เกมนี้เป็นการพบกันนะ ระหว่างทีมชาติ England นะจะพบกับทีมชาติ Spain นะ เดี๋ยวมาเตรียมชมเกมนี้กันเลยว่าจะออกมาหน้าไหนนะ แต่ก่อนไปเคารพเพลงชาติกันสักครู่ครับ
All over the world, it really does have a very special feel. And we rise now for the English national anthem.
ก็เป็นการแข่งนะแบบน็อกเอาท์นะก็ต้องการผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะของเกมนี้ก็จะได้เข้าสู่รอบตัดเชือกกันต่อไปเลยนะรอบ รองชนะเลิศกันแล้วนะในรอบต่อไปก็ต้องมาดูนะว่า Spain หรือ England นะใครจะแน่กว่ากันนะจะได้ตั๋วสำคัญใบนี้ ก้าวขึ้นไปเตรียมจะเป็นชิงเป็นแชมป์โลกในรายการ PP World Cup 2020 กันนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆนะคู่นี้
Still be lost to enjoy.
แข่ง แบบนี้ต้องมาติดตามกันให้ได้นะว่าเกมจะเป็นอย่างไรเกมจะเริ่มต้นทันที Spain เริ่มต้นเคลียร์เปิดเกมกันก่อนนะจะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอ
Yeah, Jordan Pickford. He's
เปียโก้เริ่มต้นมาอาเซนซิโอไปที่อัลบา
stopping and dominant in his box.
พามากลางที่คอสตา
He also gets counter-attack scoring with his accurate
เอาลูกนี้ ส่งยาวเสียไปฮะเป็น England ได้บอลมา เคน
Should be a little wary
กลับที่สโตนนะมาที่แม็กควาย
to attack
ยาวมาถึงเดนิโลส
down. This guy can get them in trouble pretty quickly.
แม็กควาย ข้ามไปที่สโตนส์ ยาวมาที่วอลเกอร์ฮะวอลเกอร์น่าจะสั้นไปฮะเซต Spain ซาอูเล่นกับเฟียโก้ไปที่อาเซนซิโอ หักมาที่บุสเกตส์ ซาอูคองมาเอาลูกนี้เสียบอลนะให้ England เฮนเดอร์สันชิงกลับมาที่สโตนส์ก็ต่างฝ่ายต่างเคาะบอลกันนะผัดกันรุกรับเมื่อเสียบอล ยังไม่มีโอกาสยิงประตูใดๆให้ทั้งสองฝั่งฝ่าย อันนี้ก็เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ ติดตามโปรแกรมต่างๆได้นะทาง Facebook Page นะว่าใครเข้ารอบกันไปแล้วบ้างฮะ อันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายในรอบ 8 ทีมฮะ รอบต่อไปก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศหรือรอบตัดเชือกรอบ 4 ทีมกันแล้วฮะก็ ลึกเข้าไปทุกทีฮะใกล้จะรู้กันเต็มทีแล้วว่าใครจะชิงกับใครและใครจะเป็นแชมป์โลกประจำเกม PES 2020 ที่เราจัดมาในนาม PP World Cup 2020 กันนะ
England pushed both fullbacks into wide defensive positions.
อัลบาไปที่อาเซนซิโอ
So what are they attempting to do? It's a bold attempt
เอาลามอสตรงนี้ไปส่ง
by the opposition
ติดกับเพื่อนกันเองแต่ยัง
not expecting.
ไม่มีอะไรเสียหายฮะแล้วยาวขึ้นหน้ามาตรงนี้เอาเป็น England โขกเก็บไปได้ ข้ามไปฝักขวาที่วอลเกอร์สโตนส์ มากลางที่แม็กไกว ให้อาลี ยาวถึงเดนิโลส เดนิโลสวิ่งมา แล้วได้เปิดข้างในลูกนี้ได้โขกเข้าไปโอ้โหลูกนี้ ได้โอกาสโขกฮะแฮร์รี่เคนแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบฮะเดี๋ยวดู ภาพช้าอีกสักครั้งฮะเดนิโลสวิ่งมาทางริมเส้นซ้ายได้โอกาสเปิดเข้าในลูกนี้โขกเช็ดบอลไม่ตรงกรอบฮะก็เลยยังไม่ได้บวกเป็นสกอร์เพิ่มไป ก็จะเปิดขึ้นมาเดเค เล่นสั้นมาที่ปิเก้ ปิเก้ไปที่เอสปิลิเควตา ซูโซ หักกลับมาที่ซาอู ดูไปกลางที่ลามอสปาดมาขวาอีกทีที่เอสปิลิเควตามาถึงซูโซ ซูโซชิงกับเอสปิลิเควตากลับไปที่ปีเก้ก็ชิงคอบอลกันตามสไตล์ Spain แล้วยาวมาที่ดิโก้คอสตาแต่ว่าลูกนี้มีเอเซนซิโอเก็บได้เก็บบอลมาเข้ากรอบเขตโทษพยายามเลี้ยงบังบอลไว้และยังไปต่อเนื่องได้อาเซนซิโอวิ่งแล้วล็อกมานี่จะยิงแต่ว่าไม่สำเร็จนะและเป็น England จะโต้กลับไปฮะราฮีมสเตอร์ลิงหักมาสวยที่เดเลียลี่ แดนนี่โรสเก็บมา กลับไปก่อนที่แม็กไกว ไปที่ไดเออร์ แม็กไกวไปขวาที่สโตนส์ ยาวถึงวอลเกอร์ วอลเกอร์วิ่งเลาะริมเส้นขวามาเล่นกับแรชฟอร์ดเหมือนจะเพิ่งได้บอลแล้วแรชฟอร์ดวันนี้ มาก็แรชฟอร์ดลูกนี้ก็บังไว้ทำให้ Spain เตะออกข้างไปฮะก็ได้ทุ่มมาทางฝั่ง England ทุ่มมา จอร์แดนเดอร์สันจะเปิดเข้าในนี้ติด บล็อกฮะแล้วจะออกหลังหรือเปล่าแต่ว่ามันจะพยายามจะเก็บลูกนี้แต่ บอลออกหลังไปเองฮะเฮนเดอร์สัน ก็จะตั้งเตะขึ้นมาเดเค ก็เล่นสั้นเช่นเคยฮะกับปีเก้ เกไปที่ อยู่ที่เอสปิลิเควตาตอนนี้มาถึงซูโซ ตอนนี้ก็ ทั้งคู่อย่างเชิงกันอย่างดีฮะยังไม่ผลีผลาม เล่นกันอย่างนิ่งๆนะ มีโอกาสกัน
Not going to make any further progress now.
ต้องมาดูนะว่า ใครจะ เบิกโรงไปก่อนนะนำก่อนแต่ตอนนี้ยัง0-0นะเกมนี้ มาที่เดนิโลสเลี้ยงไปตรงนี้ ยังไม่เสียบอลยังส่งไปที่เดลี่ลี่มาถึงสเตอร์ลิง เฮนเดอร์สันมาที่อาลี
Dele Alli
โลสเตรียมจะเปิดหรือเปล่าสับขาหลอก ชิงกับอาลี อาลีเป็นเลี้ยงมากจังหวะเสียบอลให้ Spain นะซูโซยาวถึงคอสตา มีเพื่อนรอทางซ้ายจะแตะแต่ไม่ถึงนะ อังกฤษดักเก็บไปได้ก่อนนะ แม็กควายสโตนส์ไดเออร์เล่นกับเฮนเดอร์สัน ปาดยาวมาซ้ายที่โลส ให้อาลี ทะลุยาวมาที่สเตอร์ลิงให้เคนเคนพลิกแล้วลูกนี้สวยไปทางฟากขวา มีแรชฟอร์ดเก็บมาให้วอลเกอร์ แรชฟอร์ดมากลางที่เฮนเดอร์สันแตะหลังให้อาลีอาลีกระดกข้ามมาแต่ว่า Spain เคลียร์ยาวมาก่อนนะ แต่ Spain ลูกนี้ก็เตะไม่ดีออกข้างไปเอง อังกฤษจะได้ทุ่มไปฮะ แดนิโลส ทุ่มไป
It's Rose. Here's Sterling.
สเตอร์ลิงบังบอลยังส่งมาได้ที่อาลีสเตอร์ลิงจิ้มให้เฮนเดอร์สันแตะบอลได้เฮนเดอร์สันเลี้ยงไปขวาให้วอลเกอร์ วอลเกอร์เข้ากรอบเขตโทษแล้วกลับมากลางก่อนที่โลสชิงกับเดลี่อาลี อาลีลูกนี้เอา ระวังเสียบอลอาลีไม่เสียบอลนะมาที่โลสได้เอาโลสเป็นเสียซะเองแล้ว Spain จะโต้กันมาอ้าวลูกนี้ดิโก้คอสตาไม่หลุดนะอังกฤษยังทำได้ดีนะดักเก็บไปได้และก็เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายแล้วของครึ่งแรกของเกมนี้นะสเตอร์ลิง มาที่โลส ในโลสไปที่อาลีฮะ ให้สเตอร์ลิง ซึ่งเอาตรงนี้มาที่แรชฟอร์ดพลิกยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะเอาละตอนนี้ ทีมชาติอังกฤษฮะขึ้นนำได้ไปก่อนแล้วโดยมาคัสแรชฟอร์ดฮะ นาทีที่ 43โอ้โหใกล้จะหมดครึ่งแรกแล้วฮะทีมชาติอังกฤษขึ้นนำ Spain ไปก่อนแล้วฮะมาดูจังหวะภาพช้ากับประตูสวยๆลูกนี้อีกครั้งฮะส่งให้แรชฟอร์ดได้พลิกยิงลูกนี้เดเคอาหมดปัญญาปัดป้องปฏิเสธไปได้ฮะโดนไปแล้วฮะ Spain 1-0 นะตอนนี้ ตรงนี้แรชฟอร์ดต้องบอกว่าสัญชาตญาณ ดาวยิงกองหน้ายอดเยี่ยมจริงฮะได้พลิก กับตัวยิงลูกนี้ คมหมดจดจริงๆฮะ 1-0 นะอังกฤษนำ Spain นาทีที่ 43 มาคัสแรชฟอร์ด เกมก็ใกล้จะจบครึ่งแรกกันแล้วอะ มาเสียประตูตอนท้ายครึ่งแรกก็ Spain จะแก้สถานการณ์อย่างไรอะ คงต้องแก้กันในครึ่งหลังอะเพราะว่าก็ บวกเสริมทดเจ็บเพิ่มเติมมา1นาทีสำหรับครึ่งแรก ลูกนี้จะได้อีกลูกหรือเปล่า England อาลีลีได้มาเอาลูกนี้ยาวไปถึงเคนโอ้แต่ว่าทำได้ดี Spain ดักได้และยาวมาก็หมดเวลาก่อนๆแล้วสำหรับครึ่งแรกตอนนี้ Spain 0 England 1นะสำหรับเกมนี้เดี๋ยวพักครึ่งกันสักครู่ก่อนมาชมเกมมันเกมนี้กันต่อฮะ ไม่รีรอชักช้าใดๆมาเริ่มครึ่งหลังกันต่อกับเกมนี้ PP World Cup 2020 รอบ 8 ทีมสุดท้ายทีมชาติ Spain ปะทะทีมชาติ England นะแข่งแบบน็อกเอาท์นะ มีตั๋วสำคัญใบเดียวให้ระหว่างคู่นี้ใครจะคว้าไปซึ่งตอนนี้ก็ England ได้เปรียบนะเพราะว่านำ Spain อยู่ 1-0 มาตั้งแต่ครึ่งแรก มาดูนะว่าใครจะเข้าสู่รอบตัดเชือกต่อไปฮะ ในจากคู่นี้ บอลเป็นของ Spain นะตอนนี้อาเซนซิโอไปที่ซาอู ให้ซูโซเอาชิงมานี้เดียโก้คอสตาพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนคานหรือเสาก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าเสียดายมากๆนะ Spain ยังไม่ได้ประตู ตีเสมอเกือบไปนะเดี๋ยวมาดูภาพช้านะลูกนี้เดียโก้คอสตาได้พลิกยิงอะแล้วโอ้โหเต็มคานแล้วเพลัส พิกฟอร์ดนะ ไม่น่าจะไปปัดทันนะถ้ามันเช็ดคานลงมาน่าจะสวยโอ้โหแต่ว่าลูกนี้ ใกล้เคียงมากๆนะ Spain ยังทำไม่ได้ฮะยังคงตาม England อยู่ 1-0 ต่อไปฮะ แล้วก็ Spain ได้บอลมาต่อแล้วต้องเร่งบุกกันต่อเนื่องเลยฮะ บุสเกตส์เลี้ยงมา เลื่อนมาที่อาเซนซิโอ อาเซนซิโอจิ้มให้อาบาคืนอาเซนซิโอเอาลูกนี้เสียบอลให้ไดเออร์แล้ว England จะโต้กลับไปลูกนี้จะหลุดยาวหรือเปล่าแฮร์รี่เคนยังเลี้ยงไปเองเอาไหลให้เดลี่อาลีมาที่ลัสเฟิร์ดนะลัสเฟิร์ดเปิดเข้าในลูกนี้ต้องโขกออกมาก่อนนะปิเก้ แต่ว่ายังมาเข้าทางของเฮนเดอร์สัน ไปที่ราฮีมสเตอร์ลิงแล้วแต่มาให้เดลี่อาลีบังไว้จะพลิกยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปแล้วทีมชาติ England หนีห่างไป 2-0 เลยฮะโดยเดลี่อาลีฮะ
The goal they've been looking
โอ้โหต้องบอกว่า England มีสร้างความได้เปรียบ Spain มากขึ้นไปอีกฮะนำไปแล้ว 2-0 ปิเก้ต้องเร่งปลุกเร้าลูกทีมแล้ว ลูกทีมตามไปแล้วถึง2ลูก แล้วก็เจอกับทีมแกร่งอย่างระดับ England โอ้โหจะยากลำบากแล้วทีมชาติ Spain มาดูนี้เดลี่พลิกยิงโอ้โหสวยงามหมดจดจริงๆฮะ หมดปัญญาจะไป เซฟจริงๆนะเดเคอาลูกนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องล้ำหน้าส่งมาถูกจังหวะแล้วพลิกยิงลูกนี้เต็มตะบันเต็มข้อฮะ ว่าตอนนี้ England แฟนบอลสิงโตคำรามได้เฮกันต่อเนื่องฮะนำห่างไปใหญ่ฮะเป็น 2-0 ต้องมาดูนะว่า Spain จะแก้กอบกู้สถานการณ์กลับมาได้อย่างไรนะ
Peter, they've got them where they want them.
มาดูกันต่อตอนนี้ Spain ต้องเร่งฮะอยู่ที่ลามอส เตียโก้ไปที่อาเซนซิโอ
Set the right
ข้ามไปฟากขวาที่ซูโซตั้งโขกมาที่ซาอูเอาไหลยาวมาที่ซูโซแต่ว่าลูกนี้และเดนิโรสทำไม่ดีแย่งบอลมาได้และเอาบอลกลับมาครอบครองต่ออังกฤษจะบุกคืนกลับไปฮะสโตนส์ ข้ามยาวไปที่แม็กไกวร์ก็ข้ามกลับมาขวาที่คาร์ลวอลเกอร์ พลิกไปพลิกมา ส่งมาที่สโตนส์โยนขึ้นหน้าแต่ว่าโยนไม่ดีลูกนี้ไปเข้าทาง Spain เอาจะโต้กลับมา เตียโก้ให้เดียโก้คอสตาซาอูกระโดดข้ามให้คอสตาจะด้วยการยิงเบาบังบอลไว้ก่อนยังพลิกไปได้ยังคงครองบอลได้มาที่อัลบายึกยักสับคาร์โลยังไปได้ลูกนี้โอ้แต่ว่าบอลไปเป็นของ England แล้วจะโต้กลับมาเดลี่
Then on the defensive side of
ไปที่โลส
Well, they say that your front lads should be the first
ลูกนี้เสียบอลแล้วเสียทุ่มให้ Spain นะเปอร์เซ็นต์ครองบอลเป็น England มากกว่า 57% นะ Spain 43% นะ ซูโซ ครองบอลมา ซูโซเอามาที่เตียโก้ชิงคืนโหแต่ว่ายังคงได้บอลนะ Spain ซาอู จิ้มมาที่เตียโก้มาถึงบุสเกตส์ จิกยัก แล้วจิ้มมาที่เตียโก้คอสพิกยิงลูกนี้โอ้โหเข้ามือจอร์แดนพิกเฟิร์ดนะยังไม่ได้ประตูตีตื้นมา Spain แล้ว England นะจะโต้กลับมาทันที แม็กควายมาที่ไดเออร์ ยาวถึงแฮร์รี่เคนสวยแฮร์รี่เคนจิ้มให้แรชฟอร์ดแล้วลูกนี้แรชฟอร์ดเอาครับไหลยาวให้แฮร์รี่เคนโหหลุดลงหรือเปล่าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือแฮร์รี่เคน ระดับเขาก็ต้องคมๆแบบนี้จัดให้ ทีมชาติ England นะโอ้โหหนีห่างไปถึง3-0แล้วตอนนี้ โอ้โหสถานการณ์ยากลำบากเข้าไปใหญ่แล้วทีมชาติ Spain มาดูลูกนี้ แรชฟอร์ดกับเคนประสานงานกันได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ความคมความยอดเยี่ยมของแฮร์รี่เคนระดับศูนย์หน้า เบอร์หนึ่งของ England เลยก็ว่าได้ไม่มีทางพลาดลูกแบบนี้แน่ๆโอ้โหแล้วไหลลูกนี้มันเหมาะเจาะจริงๆอะโล่งๆในตะบันยิงดวลกับเดเคอาแบบนี้ก็ไม่เหลือ บอลฉีกเข้ามุมซ้าย พุ่งตรงเข้าตะข่ายสั่นไหวแบบนี้ ก็นำห่างไปเลยฮะเป็น3-0นะแฮร์รี่เคนนาทีที่ 69 โอ้โหต้องบอกว่า Spain เวลาเหลือประมาณ 20 นาทีของเกมนะแล้วก็ตามห่างถึง 3-0 จะยากมากๆฮะที่จะกลับมาได้แต่ก็ต้องลุ้นกันนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ Spain มาแล้วโอ้โหลูกนี้ก็ไหลยาวออกข้างไปเองฮะ ทีมชาติ England ทุ่มมาสโตนจิ้มให้เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันมาที่ แรชฟอร์ด วอลเกอร์บังบอลเอาลูกนี้เสียบอลนะเอา Spain ต้องได้มาก่อนนะลูกหนึ่งเพื่อได้ลุ้นต่อแล้วเปิดเข้ากลางลูกนี้โอ้ยังไม่ได้ฮะโขกไม่ได้ England แต่เก็บได้ฮะซาอูมาที่บุสเกตส์ไหลให้เตียโก ซูโซเอามากลางลูกนี้โอ้แต่โขกมาได้แล้ว England จะโต้กลับไปมาถึงเคน
He can't poach with his back to goal,
ให้สเตอร์ ลิง ดานิโลส
go for the back heel.
โลสพลิกมาให้อาลี จิ้มให้สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงมาที่อาลีให้เคนเอาเคนพลิกสวยแล้วเคนจะไหลเพื่อนแต่ว่า Spain ได้มาเราจะโต้กลับมาอยู่ที่ซาอูให้เดียโก้คอสตา
Saul.
แล้วนี้ Spain มา เสียบอลให้ England นะแฮร์รี่เคนเอาไหลยาวมาที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงล้อริมเส้นซ้ายมาล็อกกลับมาพลิกแล้วลูกนี้ก็เสียบอลเอาแต่ว่าเป็นฟาวล์ Spain ไปฟาวล์สเตอร์ลิง ก็จะได้ฟรีคิกจากตรงนั้นแล้ว England โอ้โห ยิงดึงเวลาเข้าไปใหญ่ฮะกับประตูที่ห่างถึง3ลูกด้วย ก็โอกาสค่อนข้างสดใสฮะทีมชาติ England ที่จะได้ เข้าสู่รอบตัดเชือกต่อไปฮะ ก็ติดตามโปรแกรมกันได้ว่าจะไปตัดเชือกกับทีมใดฮะ เฮนเดอร์สันเปิดเข้ามาลูกนี้ บอลยังน่าจะเป็นของแรชฟอร์ดต่อเนื่องแรชฟอร์ดเก็บได้ แรชฟอร์ดกระชากไปโหแต่ว่ายาวไปฮะแล้วก็เสร็จ Spain จะโต้กลับไปเอาไหลมาสวยโมราต้า ได้บอลมา โมราต้ามาเองเอาโมราต้าวิ่งยาวมาต่อเนื่องมิต้ายังไปได้ดีโมราต้าลูกนี้เอานะได้ฟาวล์ Spain จะได้ฟรีคิกระยะได้ลุ้นเลยฮะระยะหวังผลนะเอาแล้วมีการกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงผลตัดสินนี้ได้ฮะว่าเป็นฟรีคิกของ Spain มาดูนะว่า Spain จะได้ ประตูตีตื้นมาได้หรือเปล่าถ้าได้มาตัวนี้ก็อาจจะยังมีลุ้นอยู่ฮะ อาเซนซิโอมายิงลูกนี้โอ้โหติดกำแพงฮะก็ยังได้ลุ้นเตะมุมฮะ ตวาดยิงลูกนี้ ติดกำแพงของ England นะ มาลุ้นจังหวะเตะมุมนี้กันนะว่าจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนฮะ เตียโก้เปิดเข้าไปลูกนี้ยังไงเอาแต่ว่าก็เป็นยังเป็นบอลของ Spain นะบุสเกตเก็บได้แต่บุสเกตเก็บไม่ดีแล้ว England ได้บอลมาเอาจะโต้กลับไปยังไงบอลอยู่ที่ แฮร์รี่เคนไหลให้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงกลับมาที่เคนโอเคนยังพลิกไปได้เคนยังไม่หวั่นยังไปต่อแล้วไปฟากซ้ายลูกนี้แต่ล้นออกข้างไปก่อนนะ ก็เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของเกมนี้แล้วก็ โอกาสค่อนข้างสดใสแล้วสำหรับทีมชาติ England นะ แรชฟอร์ดนะโอ้จะได้ประตู ตอกย้ำชัยชนะอีกลูกเลยหรือเปล่าเป็น 4-0 หรือเปล่ามาที่วอลเกอร์ หมุนพลิกเลี้ยงเอาไปกลางได้อีกที่อาลีเล่นยังไงก็ดีไปหมดนะทีมชาติ England วันนี้เรากระดกยาวมาตรงนี้ผมมาถึงเท้าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ DKR โอ้เกือบจะเป็นลูกที่4นะทีมชาติ Spain นะยังไม่โดนเอาแต่จะโต้กลับมา Spain โมราต้าได้บอลมา กลับไปก่อนที่แอสปิลิเควตา ซาอูมาที่โมราต้าข้ามยาวมาลูกนี้ก็ดักไว้ได้ England โอ้แล้วก็มาเป็นของ Spain ต่อ ทดเจ็บ2นาทีนะเกมนี้ ก็ยากแล้วสำหรับ Spain คงต้องมีผลเปลี่ยนแปลงแต่จะได้อีกลูกหรือเปล่า England มาที่แรชฟอร์ดลูกนี้แต่กลับไปที่วอลเกอร์ให้เฮนเดอร์สัน ไปถึงสเตอร์ลิง เดลี่ลี่ให้สเตอร์ลิงวิ่งมาอีกสเตอร์ลิงวิ่งเข้ามุมมาสเตอร์ลิงยึกยักหลอกกลับมาที่อาลี ลีจิมให้ โรสมาที่ เฮนเดอร์สันมาถึง วอลเกอร์ฮะโอ้โหจะเอาอีกลูกหรือเปล่า Spain England ฮะวอลเกอร์ให้แฮร์รี่เคนพลิกยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะแล้วได้จริงๆด้วยฮะโอ้เป็นประตูตอกย้ำชัยชนะเลยฮะโอ้โห DKR เตะเสาสักทีฮะ โดนไป4ดอกฮะวันนี้ DKR ทีมชาติ England ยอดเยี่ยมจริงๆฮะแฮร์รี่เคน2ประตูของเขาฮะ ทำให้ทีมชาติ England เข้ารอบตัดเชือกของ PP World Cup 2020 แน่นอนแล้วฮะ คงไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นได้เพราะเวลาหมดแล้วด้วยฮะ แฮร์รี่เคนนะทำให้ ลูกทีมได้กระปรี้กระเปร่าฮะสดชื่น ปิดท้ายได้สวยงามเลยนะนำไปโหไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะสกอร์ค่อนข้างจะ พลิกล็อกเลยก็ว่าได้ฮะชนะ Spain ขาดถึง4-0นะ ก็ต้องติดตามผลงานของทีมชาติ England กันต่อว่าในรอบตัดเชือกจะพบกับใครฮะแล้วก็จะ เข้าสู่รอบชิงเลยได้หรือไม่ฮะ แต่ว่าก็แน่นอนนะตอนนี้ได้เข้าสู่รอบตัดเชือกแล้วไปติดตามโปรแกรมกันได้นะทาง Facebook Page PP Premier League อาจจะประกาศกันให้ทราบในต่อไปฮะ
Changes here from both sides.
ก็มีการเปลี่ยนตัวกันช่วงท้ายจริงๆฮะลงมาก็คงจะแทบไม่ได้เล่นนะ
His energy levels began to sag.
แล้วก็ตามนั้นนะกรรมการก็เป่านกหวีดจบทันทีเกมนี้โหเป็น England นะเอาชนะ Spain ไป 4-0 นะเข้าสู่รอบตัดเชือกของ PP World Cup 2020 ต่อไปได้ฮะก็จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ฮะไว้ติดตามกันใหม่นะสำหรับผมลาไปก่อนนะลากันไปก่อนเลยครับสวัสดีครับวันนี้
Trying to score, it might just be causing some edginess to the camp. Thanks for your company, Jim, and a very good day to you.